น้องไนท์
ขา
ออกพรรษานี้ไปเป่าเทียนที่ไหนเฮ้ยไม่ใช่ไปเวียนเทียนที่ไหน
ไม่บอกเรียนที่ไหน
<laughs> ไปเวียนเทียนที่ไหนวัดไหนบอก FC หน่อย
ไม่ แถวบ้านไงคะ
แถวบ้าน
ค่ะ
บ้านอยู่ไหนเล่าเขาจะไปรู้เลยไงบ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวบ้านนั่นแหละค่ะ
<laughs> นี่มันกวนตีนหรือไง <laughs> ไออยู่บ้านน่ะบ้านอะไร
บ้านอยู่กบินค่ะ
บ้านอยู่กบินบุรีเนาะปราจีนบุรี
ใช่ค่ะ
หมู่บ้าน
อยู่วังดานค่ะ
<laughs> แล้วจะไปวัดไหนจะไปวัดไหน
หนูไม่ไปดีกว่าหนูอยู่บ้านดีกว่า
<laughs> อยู่บ้านแล้วดูอะไรดูหนังหรืออะไร
ดูหนังค่ะ
ดูหนังชอบดูหนังดูหนังอะไร
ดูหนังผี
หนังผี
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบดูไอ้พี่อะไรนะพี่ป๋องอะไรป่ะ <laughs> ริวจิตสัมผัสอะไรพวกนี้ป่ะ
ไม่ค่ะ
ดูอะไร
ก็หนังใน Netflix ไง
อ๋อ เอ้ยพี่บ้านพี่ไม่มีเน็ตเดี๋ยวพี่ดูเล่นเน็ตเล่นอะไรไม่เป็น
โอ้ยพี่ไม่รู้จัก Netflix เหรอ
<laughs> ไม่รู้จักพี่ดูไม่เป็น
มันเป็นหนังเนี่ยแหละค่ะ
ดูในหนัง
ใช่ค่ะ
แล้วเข้าไปดูหนัง Netflix เราจะเจอน้องไนท์ใน Netflix ไหม
ไม่เจอค่ะ
เอา
ก็หนูไม่ใช่ดาราค่ะ <laughs>
<laughs> สรุปแล้วไปทำบุญไหมเนี่ยไปตอนเย็นหรือไปเช้า
น่าจะไปตอนเช้าค่ะ
ไปตอนเช้าไปกับใครไปกับพ่อกับแม่
ค่ะ
พ่อแม่หรือไปกับแฟน
ไปกับพ่อกับแม่
ไปกับพ่อกับแม่นะ
แฟนยังไม่มีเลย
<laughs> นี่แฟนยังไม่มี สรุปแล้วจะไปทำบุญตอนเช้านะ
ใช่ค่ะ
วัดอะไรวัดอะไร
ไม่บอก
<laughs> บอกพี่น้อง FC หน่อยเสื่อมคนบ้านเดียวกัน
อุ้ยเขารู้อยู่แล้วนะ
ใครรู้อยู่แล้ว
คนดูนั่นแหละ
เขารู้ได้ไงพี่ยังไม่รู้เลย
พี่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ
<laughs> เอาวัดอะไรบอกหน่อยวัดอะไรบอกหน่อย
วัดไม่รู้ค่ะมันจะมีอยู่3วัดใช่ไหม
กูละเหนื่อย <laughs> จำไม่ได้หรือว่าไม่รู้จริง
ไม่รู้จริง
ไม่รู้ชื่อวัด ไปอย่างเดียวไม่รู้ชื่อวัด
ค่ะ
เกิดที่เกิดกบินเกิดมาจีนป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหรอชื่อวัดก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ใครเจอน้องไนท์แถวแถวกบินปาจีนก็ทักทายได้นะ
ได้ค่ะ
ทักทายได้ตลอดนะ
ไม่ได้ค่ะ
ขับรถอยู่ดีบีบแตรใส่เลยปั๊บได้ไหม
หัวใจวาย
<laughs> อะไรนะ น้องไนท์น้องไนท์ ได้ไหมจอดรถตะโกนเรียกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม <laughs> เอาเรียกไม่ได้เลยเหรอ
ดูโรคจิต
เอาแล้ว FC เขาเห็นแล้วเขาจะทักทายยังไงอ่ะ
เอ้าก็เดินมาไง
เดินมายังไงทำไง
ก็เดินมาทักหนูไง
อ๋อใช่น้องไนท์ใช่ไหมครับแค่นั้นพอเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราตะโกนโบกเวกโบกเวกไม่ได้เหรอ
เอ้าแล้วถ้า
FC พี่เขาเห็นไอ้แซม
ก็เขารู้ไงว่าพี่เป็นคนแบบนั้นน่ะ
ฮะพี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็เขารู้ไงว่าพี่เป็นคนแบบนั้น
เมื่อกี้ฝุ่นตะโกนมาตั้งแต่ข้ามฟังฝุ่นไอ้แซมไอ้แซมครับ
แหละ เขากลัวพี่ไม่ได้ยินหรือเปล่า
อ้าวนะ ออกภาษาก่อนหรือลอยกระทงก่อน
ออกภาษาก่อน
เดี๋ยวลอยกระทงเดี๋ยวพี่มาถามคลิปหน้าว่าจะไปไหน
ติดอีเวนต์ หนูจะไปดูหมอลำ
เดี๋ยวนี้คนมันดังนะครับพี่น้องก็อาจจะสัมภาษณ์ยากหน่อยนะครับ
<laughs>
คือเหมือนตอบเหมือนไม่ค่อยเต็มใจแล้วก็กวนส้นตีนด้วยครับพี่น้อง
พี่นี่แหละ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะรีวิวรถแล้วเดี๋ยวรอชมรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ